สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องกนิกาจ้าบาทินทบดิตครับปะคลิปนี้ผู้ชมพาไปดูสัมผัสแรกของ SANY SY 215C นะครับของเฮียไพศาลนะผู้ชม ซึ่งสั่งกันใหม่ๆนะฮะนี่คือคันที่มีลายแยกนะครับผู้ชมมีไม่กี่คันนะครับได้ล็อตนี้มา ราคาเดิมครับไม่เพิ่มเติม แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มก็คือลาย piping นี่แหละครับท่านผู้ชม ถือว่าคุ้มฮะในราคา 3,590,000 นะครับ ไปดูสัมผัสแรกในการขุดเงินขุดทองเรียกทรัพย์ให้กับทางเจ้าของกิจการนะครับ กับตำนานระดับชาวร็อกนะฮะร็อกกี้ครับผู้ชม จอดอยู่ข้างๆครับ นั่นคือ PC 160 ครับโคมัสุเอาทำฐานให้มั่นครับ ช่วงล่างแบบ LC นะผู้ชม คันนี้ฮะใช้เครื่องยนต์ของ Mitsubishi 4 สูบ common rail เทอร์โบนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 158.2 นะครับทำงานร่วมกันกับปั๊ม K7V นะฮะเขาบอกว่าให้อัตราการไหลน้ำมันได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการควบคุมนะผู้ชมง่ายๆคือไฟฟ้าครับ ไม่ตัดกำลังฮะเวลาไปเจออุปสรรค ไปเจอหินไปเจอดานนะผู้ชมทะลุทะลวงได้หมดครับ แรงจัดสั่งได้ครับ สั่งช่างเลยฮะอยากได้เร็วอยากได้แรงแค่ไหนครับ ทางช่างศูนย์นี้จัดให้ได้ครับเขาเรียกว่าตามบุคลิกของโชเฟอร์ครับ โชเฟอร์บอกว่าแค่นี้พอแล้วมื้อเช้าจัดกันมานะผู้ชม จูนค่าจูนระบบเซ็ตมาเรียบร้อย เอ้าขอขยับอีกหน่อยนึงร็อกครับฟังเสียงอ้าวโบสองตัวเลย <laughs> บุ้งกีแรกนะผู้ชม ขอให้กิจการมั่นคงนะฮะบุ้งกีต่อไปครับ เงินทองไหลมาเทมาครับแหม control พัดนะผู้ชม เดี๋ยวคุณเสร็จต้องไปถามโชเฟอร์เราครับว่าอารมณ์ในการขุดเป็นยังไงบ้าง จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีแอบแซวกันแล้วล่ะครับ <laughs> ในคลิปที่ผมนั่งมากับทางโชเฟอร์นะครับ ตีป่ามาข้างทาง แต่ว่าการตักดินแบบกิจลักษณะคือคลิปนี้คลิปแรกนะครับ บุ้งกีมาตรฐานจากโรงงานนะครับ 0.93 เป็นบุ้งกีไซส์กำลังพอดิบพอดีฮะแต่ว่าอุ้มดินได้เต็มที่ประมาณ 1.2 เกือบเกือบ 1.3 นะครับ วัดกันที่คิวน้ำนะผู้ชม คือตักน้ำเต็มๆปัดเรียบๆนี่แหละครับคือ 0.93 เนาะแต่ว่าอุ้มดินนี่ก็เกินอยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหาฮะสำหรับบุ้งกีคิวกับบุ้งกี 1.3 ไม่หนีกัน 11 รอบต่อนาทีครับ มอเตอร์วงสวิงนะฮะ4โหมดหลักๆในการทำงาน แต่ว่าคันนี้ได้ใช้แน่นอนโหมด B นะครับก็คือเบรกเกอร์ครับ10ล้อเราเริ่มทยอยมาเรื่อยแล้วครับ ข้างหลังครับสตาร์ทเครื่องรอแล้ว เริ่มจากโหมด E นะผู้ชมโหมด E เขาบอกว่าเป็นโหมด Economy ฮะโหมดนี้ประหยัดพลังงานสูงสุดครับ เคยเก็บสถิตินะฮะ ผมสอบถามช่างเทคนิคไปแล้วครับบอกว่า save สุดๆเลยใช้โหมด E ตักแบบหน้าดินนะผู้ชม ก็ประมาณ9ลิตรเศษๆนะฮะต่อนาที ต่อชั่วโมงนะครับผู้ชม เอาครับมาต่อกันครับกับสเปคของ SANY นะฮะสเปคเทพจัดเต็มอยู่แล้วครับไม่มีกัก เทคโนโลยีเติมเต็มฮะให้มาหมดครับ เมื่อกี้เราถึงโหมด E นะครับผู้ชมโหมด E คือ Economy เนาะ เขาบอกว่าประมาณ9ลิตรเศษต่อชั่วโมงครับจริงๆมาตรฐานก็อยู่ราวช่วง scope 12-14 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เทียบก็คือหาค่าจากรถขุด จากการใช้งานปกตินะฮะ เจอทั้งโหมดแข็งเจอทั้งโหมดน่วมเจอทั้งโหมด เละๆนะฮะเอามาหาค่าเฉลี่ยครับผู้ชมอยู่ที่ประมาณ 12-14 ลิตรต่อชั่วโมงครับก็ถือว่าประหยัดครับ โหมดต่อไปนะผู้ชม ก็คือโหมด S นะครับโหมด S คือโหมดมาตรฐานนะฮะในการขุดให้ใช้งานโหมดนี้ครับทางช่างเทคนิคแนะนำมา ขยับโหมดต่อไปครับเป็นโหมด L ฮะโหมด L ตัวนี้ ทำงานร่วมกับสวิตช์ control นะผู้ชมอยู่ตรงกลางครับ เขาบอกว่าออกแบบมาสำหรับมือใหม่ฮะ หรือว่าการทำงานในที่แคบนะครับ ปรับซ้ายปรับขวาฮะส่งผลในเรื่องของเอวแล้วก็บูมครับท่านผู้ชม แต่งขอบแต่ง slope สวยจัดเลยครับใช้โหมด L ตักได้เหมือนกันครับแต่ว่าจะช้า โหมดต่อไปครับ คือโหมด H Heavy Duty ครับผู้ชม ใช้พลังงานสูงสุดครับไปเจออุปสรรคที่ว่า แน่นๆแกร่งๆหินๆนะฮะต้องใช้โหมดนี้ครับถ้าเกิดว่าโหมดอื่นสู้ไม่ได้ครับต้องใช้โหมดนี้สู้ สุดท้ายครับโหมด B ฮะคันนี้ได้ใช้แน่นอน แต่ว่าต้องต่อร่วมกับอุปกรณ์นะผู้ชม ก็คือเบรกเกอร์ครับหัวเจาะท่านผู้ชม ศัพท์เราจะเรียกว่าเป็น line piping นะครับเบรกเกอร์ ไปนี่ก็หมายถึงแป๊บนะฮะท่อแป๊บนี่แหละ บ้านเราก็เรียกง่ายเลยหัวแยก ลายแยก ถือว่าคันนี้โชคดีครับท่านผู้ชมในราคาที่ไม่เพิ่มนะครับแต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยเพิ่มจัดเต็มจริง3 ล้านกลางๆต้องใช้คำนี้ฮะ ดาวเริ่มต้น ในคลิปเมื่อก่อนหน้านี้เราแจ้งไปแล้วนะครับก็ประมาณ 300,000 กว่าบาทครับเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น กับไทยยนต์ลิสซิ่งนะครับ อ่ะ ยังไม่ถึง7 นาทีนะผู้ชม ไปละ2 คันครับ แม่เสียงรถนี่นิ่มมาก10 ล้อกลบหมดเลยส่ง10 ล้อออกจากพื้นที่ครับผู้ชมตรงนี้จะขุดสระนะครับโปรเจกต์นี้อีกยาวไกลอยู่ ไม่แน่เราอาจจะได้มาทำคลิปกันต่อไป ขอบคุณนะฮะคลิปนี้ขอได้รับความขอบคุณจาก เฮียไพศาลนะครับ แล้วก็ทางเจราตรีนะฮะ ไปเดี๋ยวผมพาไป สอบถามกับโชเฟอร์สักหน่อยนึง สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
ดีดียังไง
ครับนิ่ม ครับนิ่มดีครับ
นิ่มดี
ไปดีด้วยครับ
มาตามมือไหม
ก็ตามมือครับ
แม่โชเฟอร์บอกเราว่าเสียดายไม่มีหินไม่งั้นนี่ขุดโชว์แล้ว
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะ
แต่
ยืนยันนะฮะอีกเสียงหนึ่งครับผม
ครับครับดีจริงครับ
ขับสบายครับนิ่มดีถูกใจเลยคราวนี้
ครับ
แล้วคันเก่าใครขับครับ
คนหนึ่งขับครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะเกิดภาวะการแย่งกันนะผู้ชม <laughs> เอาพี่ไม่รบกวนแล้วขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สีใกล้เคียงกันนะผู้ชมแต่ว่าทางนี้จะเข้มกว่าหน่อยนึง แม่ จะไม่มองไม่ได้ครับเสียงมาสักขนาดนี้ ร็อกท่อแปรดครับท่านผู้ชม <laughs> ถ้าเป็นมอไซค์ยุคเก่านี้เขาเรียกว่าไส้เลื่อนนะ ยุค 90 ครับชอบใส่กันวัยรุ่นเมื่อก่อน ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าจะรู้จักหรือเปล่าศัพท์นี้ โนวาครับเทน่า เอกลักษณ์เลยถ้าท่อเสียงแปรดเนี่ย เอาท่านผู้ชมครับยังไม่จบกันนะครับอีกหนึ่งมาตรฐานของ SANY นะฮะเขาบอกว่า buy back buy back นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทาง SANY การันตีราคาขายต่อ แล้วก็รับประกันใน rate ของรถมือสองนะครับ 7,000 ชั่วโมงครับมีราคาค่าตัวอยู่ที่1,500,000นะครับ 10,000 ชั่วโมงราคาค่าตัวยังเหลือที่1 ล้านนะครับแต่ว่าตลาดมือสองตอนนี้ราคาจองกันเรียบร้อยครับถ้าเกิดว่ามีหลุดไป ยังไม่มีมือสองสักคันนะฮะในรุ่นของ 215C ACE รุ่น 10 นะผู้ชม มีแต่คันใหม่ครับ สัญญาณแตรมาแล้วครับ เรียบร้อยนะฮะสำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณมากครับ สำหรับการติดตามรับชมเจอกันในคลิปหน้าช็อตหน้านะฮะลาแล้วครับผมสวัสดีครับ